มีอาการปวดแบบลึกๆมักปวดขึ้นในตอนเช้านะตื่นนอนใหม่ๆหลังแข็งเป็นกระดานเลยแต่พอเดินไปสักพักหนึ่งอาการดีขึ้นครับแต่พอมาเดินเยอะๆเข้าอาการหลังแข็งพวกนี้ก็จะเป็นมากขึ้นแล้วบางครั้งมีอาการปวดร้าวลงขาเลยไปแบบเร็วดันขึ้นแอนหลังนะครับโดยเชิงกรานน่ะมันจะต้องติดที่เตียงนะดูนะเชิงกรานผมติดเตียงนะท้องลอยตรงสะดือลอยนิดเดียว นะครับใครที่ทำแล้วมันลอยแบบนี้ไม่ถูกนะแต่ถ้านั่งพับเพียบมันจะโดนมากกว่า เราจะยืดช่วงเอวด้านข้างยกแขนขึ้นนะครับเอียงทางด้านข้างมือข้างนี้จับ เข่าด้านตรงข้ามยืด 1 2 3 4 5 6 7ปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างบ้างไหมครับหลังส่วนล่างคือบริเวณนี้นะที่กลางหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมาถึงบริเวณก้นย้อยสองข้างด้านนี้มีอาการปวดแบบลึกๆมักปวดขึ้นในตอนเช้านะตื่นนอนใหม่ๆหลังแข็งเป็นกระดานเลยแต่พอเดินไปสักพักหนึ่งอาการดีขึ้นครับแต่พอมาเดินเยอะๆเข้าอาการหลังแข็งพวกนี้ก็จะเป็นมากขึ้นแล้วบางครั้งมีอาการปวดร้าวลงขาเลยใครที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างปวดหลังแบบนี้อยู่เป็นอาการจากหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมหรือกระดูกสันหลังมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับใครมีอาการนี้อยู่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการบริหารครับเพื่อลดอาการปวดแล้วก็เพิ่มการเคลื่อนไหวของหลังส่วนล่างแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับก่อนอื่นอย่างที่สอนทุกครั้งเลยจะสอนเรื่อง anatomy ก่อนอันนี้คือโครงสร้างของกระดูกสันหลังก่อนคำว่าหลังส่วนล่างเนาะหลังส่วนล่างถ้าคำนิยามก็คือมีอาการปวดหลังจากเอวตรงนี้นะกระดูกสันหลังตัวที่1ถึง5ตัวที่1ก็จะเป็น1 2 3 4 5นี่ใต้นี่นะครับ แค่นี้แหละช่วงนี้นะฮะมาถึงชายโครงก็จะเป็นบริเวณนี้ มาถึงตรงนี้นะครับถึงตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นก้น นะครับถ้าใครปวดที่บริเวณนี้ก็คือเกี่ยวหมดเลยนี่คือหลังส่วนล่างทีนี้ปัญหาของหลังส่วนล่างที่มักจะพบบ่อยก็คือตัวกระดูกสันหลังมันเริ่มเสื่อมมันจะเริ่มจากตรงนี้ครับตัวหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมคือน้ำในหมอนรองกระดูกมันจะเริ่มน้อยลงนะครับข้อต่อที่เห็นข้างหลังนะข้อต่อที่เห็นข้างหลังเนี่ยมันจะเริ่มผิดรูปหินปูนจะมาเกาะให้รูพวกนี้มันแคบเข้าแล้วก็พวกข้อต่อที่เป็น facet joint ตรงนี้นะมันจะเป็นข้อที่เอาไว้ขยับเนี่ยขยับได้ปกติเลยถ้าตอนเด็กๆเนี่ยมันดีมากมันฟรีมากแล้วก็น้ำข้างใน facet joint ก็ดีมันก็เหมือนข้อเข่าพอเข่าเสื่อมก็จะเริ่มผุเริ่มพังไปนะครับทีนี้มันจะเริ่มแข็งและหนาตัวขึ้นพอหนาตัวขึ้นจะไปกดเบียดเส้นประสาทครับดังนั้นถ้าใครที่หลังเริ่มแข็งเป็นกระดานอย่างที่บอกแล้วบางครั้งเวลาเดินแล้วมีอาการปวดร้าวลงขาด้วยแสดงว่าเป็นเยอะแล้วดังนั้นใครที่เริ่มมีอาการตึงปวดเนี่ยแนะนำให้ทำเลยท่าที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับมันจะทำให้อาการปวดหลังเนี่ยดีขึ้นมากๆโอเคนะอ่ะทีนี้มาดูกันวิธีการบริหารไม่ยากเลยไม่ยากแต่ต้องทำทุกวันต้องทำทุกวันพอเราไม่ค่อยได้ทำมันก็จะเริ่มกลับมาตึงใหม่นะครับอาการมันจะเป็นตอนเช้าตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยหลังแข็งเคยเป็นไหมตื่นนอนจากที่นอนเริ่มหลังแข็งแต่พอขยับสักพักหนึ่งอาการดีขึ้นนี่แหละปัญหาของกระดูกสันหลังมันจะเริ่มเสื่อมนะครับทีนี้ถ้าเริ่มต้นนะนอนคว่ำก่อนก็ได้ครับทำเบาๆนะนอนคว่ำแบบนี้ แล้วก็เริ่ม ขึ้นมาตั้งศอกแบบนี้ อาจจะทำอยู่ประมาณสัก1นาทีนะครับ1นาทีก่อนแล้วก็วางลง นี่อันนี้ถ้าเริ่มต้นจากเตียงเลยก็ได้นะครับตื่นนอนตอนเช้าก็ทำตอนเย็นก็ทำนะครับ ประมาณนี้ใช้เวลาประมาณสัก15นาที5-15นาทีแล้วแต่นะถ้าใครมีเวลาเอาสัก15นาทีเลยแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็สัก5นาทีก็ได้ โอเคนะครับไปแบบเร็วดันขึ้นแอนหลังนะครับโดยเชิงกรานเนี่ยมันจะต้องติดที่เตียงนะดูนะเชิงกรานผมติดเตียงนะท้องลอยตรงสะดือลอยนิดเดียวนะครับใครที่ทำแล้วมันลอยแบบนี้ไม่ถูกนะครับอย่างนี้ไม่ถูกให้เราดัน แล้วเชิงกรานติดที่เตียงแต่ถ้าใครทำแล้วรู้สึกเจ็บเราไม่ดันขึ้นสุดเนาะ ให้ทำแล้วรู้สึกแค่ตึงๆก็พอนะครับถ้าใครรู้สึกเจ็บแล้วก็เอาแค่นี้ก็พอ นะครับพยายามออกแรงนิดนึงพยายามฝึกนิดนึงมันจะช่วยได้เยอะเนาะนี่ท่าที่1นะครับ ท่าที่1จะค่อยๆขึ้นค่อยๆลงเนาะใครที่ไม่มีอาการปวดร้าวลงขาสามารถดันค้างได้เลยแต่ถ้าเริ่มมีอาการปวดร้าวลงขาแนะนำว่า ให้ปั๊มแบบนี้ก่อนปั๊มปิ้งไปก่อนนะครับเพื่อจะได้ให้การเคลื่อนไหวเขาดีขึ้นหรือถ้าใครมีแรงแขนนะปั๊มก็ดีครับช่วยได้เยอะ โอเคนะต่อไปท่าที่2ครับท่าที่2ดูนะพับขาเข้านะครับดันขึ้น ก็จะตึงมากขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ แบบนี้ แล้วผ่อนนะครับประมาณนับ1ถึง10ทำ10ครั้งเป็น1เซตนะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวไม่ต้องทำถึง10ก็ได้นะเอาแค่เท่าที่เราไหวนะครับทำแล้วรู้สึกไม่เจ็บไม่ตึงนะฮะไม่ตึงมากนะครับ เอาแค่พอเราทำได้แล้วทำเสร็จแล้วต้องรู้สึกสบาย ต้องรู้สึกสบายโอเคเนาะได้เนาะ ตึงแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นโอเคต่อมาครับ ไปต่อแล้วนะ ตั้งคาน4ขาแบบนี้นะครับขยับที่เอวดูที่เอวนะดูที่เอวโก่งหลัง ค้าง1 2 3 4 5สลับกับแอนหลัง1 2 3 4 5 10ครั้งเป็น1เซตนะครับขึ้นลงนับ1เนาะ แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้น ลง ขึ้นถ้าใครที่ปวดลงขาสามารถทำได้นะครับแต่ว่าเวลาทำต้องสังเกตว่าอาการมันดีขึ้นไหมถ้าทำแล้วอาการมันแย่ลงให้หยุดทำเนาะแต่ถ้าใครทำแล้วดีขึ้นก็โอเคนะครับพอได้เนาะต่อนะครับ ทีนี้เลื่อนขาไปข้างหน้าแขนยื่นไปข้างหน้าแบบนี้แขนยื่นไปข้างหน้าค่อยๆนะครับทิ้งก้นลงไปข้างหลังยืดหลังส่วนล่างนะครับค้างไว้ นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ แล้วก็ผ่อน แบบนี้ผมทำแบบเร็วนิดนึงเนาะเดี๋ยวเวลามันจะยาวไป จำท่าไว้แล้วก็ไปใช้แต่ยืดให้นานนะครับยืดให้นานขึ้นแล้วก็ทำให้บ่อยขึ้น แล้วก็ผ่อนโอเคไหมครับแบบนี้นะต่อนะครับทีนี้ เราจะยืดเอว สองข้างด้านข้างเนาะวิธีการยืดนั่งพับเพียบถ้าใครไม่ปวดเข่านั่งพับเพียบเลยนะแต่ถ้าใครปวดเข่าก็ อย่างนี้ก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้หรือว่า นั่งทำท่าอื่นเลยนะแต่ถ้านั่งพับเพียบมันจะโดนมากกว่า เราจะยืดช่วงเอวด้านข้างยกแขนขึ้นนะครับเอียงทางด้านข้างมือข้างนี้จับ เข่าด้านตรงข้ามยืด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วยืดไปเยอะๆผ่อนกลับมาทำ 3-5 รอบนะครับ หายใจเข้าหายใจออก แขนเนี่ยอยู่หลังหูนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเอาใหม่ทางด้านหลังนะ ดูนะเราจะยืดนี่เอวด้านข้าง ฝั่งซ้ายปุ๊บ มือจับหน้าฝั่งที่เราต้องการจะยืด แขนด้านนี้ยกไปทางด้านหลังหูแล้วก็ยืดนะครับ แบบนี้ ค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ อย่างนั้นเราจะเปลี่ยนข้างทำไง ก็พับเพียบอีกฝั่งนึง สลับข้างมือเหมือนเดิมมือข้าง ซ้ายมาจับขาข้างขวา มือข้างขวาเอื้อมไปหลังหูทางด้านซ้ายแบบนี้ ค้างมันก็จะยืดอีกฝั่งละยืดฝั่งนี้ละ โอเคไหม ไม่ยากนะต่อครับทีนี้ไปหมดแล้วทางด้านข้างเนาะ มาดู ที่สอนเมื่อกี้เป็นท่าบิดตัวนะครับท่าเอียงตัวเนาะต่อไปจะเป็นท่าบิดตัวบิดตัวเหยียดขาตรงๆ แขนบิดลำตัวไปทางด้านหลังในลักษณะนี้เลย หรือไม่ต้องบิดขาไม่ต้องเหยียดขาก็ได้ขาขัดสมาธิ ไปด้านหลัง นะครับใครไปได้เยอะก็ดี ใครไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับค้างนับ1ถึง20แล้วผ่อนเปลี่ยนข้าง ตึงหลังมาก ค้างนับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนกลับมา โอเคไหมครับแบบนี้พอได้ไหม ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นตั้งขาแบบนี้แขน ตั้งศอก พอดีผมทำข้างหน้าอย่างนี้ไม่ได้เพราะเตียงมันแคบก็ได้ไหมไม่ได้ เห็นอยู่เนาะเห็นเนาะเอาใหม่นะ ขา อย่างนี้ก่อนเอาขามาขัดกันอย่างนี้แขนจับอย่างนี้แล้วบิดลำตัวไปทางด้านข้างถ้าตึงมากขึ้น อันนี้ตึงแบบลั่นหลังเอวลั่นเลยนะครับ ค้างนับ1ถึง20 แล้วผ่อนทำ3 ถึง 5 รอบโอเคเนาะ คุณจริงท่ายืดหลังเนี่ย ช่วยลดอาการปวดได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยนี่ทำได้เลยนะ ฮะยกเว้นคนเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่ช่วงอักเสบอะทำไม่ได้ทำแล้วยิ่งเจ็บนะดังนั้นต้องไปหานักกายภาพให้เขาช่วยก่อนอ่ะต่อนะครับ อันนี้ท่าง่ายเลยนอนหงายกอดเข่า กอดเข่าค้างนับ1 ถึง 20แล้วผ่อน นับ1 ถึง 20นะครับ ทำ3 ถึง 5รอบเหมือนกัน นะครับทำทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ กอดเข่าเหยียดขาอึ๊บ1 ถึง 20แล้วผ่อน นะครับสอนท่าจะได้ท่าเยอะๆเนาะถ้าทำครบ20มันจะได้ท่าน้อยไป นะใครทำท่าไหนไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปนะครับให้เอาขาทะแยงมาหาหัวไหล่ด้านตรงข้ามเมื่อกี้เรากอดเข้าหาไหล่ด้านนี้ นะครับสมมุติขาซ้ายเรากอดหาไหล่ซ้ายต่อไปขาซ้ายกอดหาไหล่ขวากล้ามเนื้อมันจะถูกยืดคนละมัดนะครับ จะคนละแบบกัน ไม่โดนนะครับมันจะโดนคนละมัดกับที่เราทำ อันนี้ทะแยงขึ้นเนาะทะแยงขึ้นจะยืดที่บริเวณสะโพกขึ้นมาถึงนี่เลย อ่ะไป20เหมือนกันทำทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ โอเคดูสิอันนี้ล่ะทำไงอึ๊บ เหมือนกันเลยนะครับยืดแบบนี้โอ้ถ้ายืดครบเนี่ย คลายทั้งตัวนะช่วงเอวนี่ดีมากเลยโอเคเนาะ ท่าที่ผมสอนทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบสูงอายุทำไม่ได้ก็เอาท่าที่ทำได้ง่ายนะครับแต่ถ้าใครทำได้ทำเลยนะครับต่อไปกอดเข่าคู่ ประมาณนี้ค้างนับ1 ถึง 20ผ่อน ฮะ ถ้าเราไปรอให้แต่เขานวดให้แต่เขาดัด กระดูกสันหลังให้แต่เขาใช้เครื่องให้บางทีมันก็อาจจะดีขึ้นแต่มันก็กลับมาปวดอีก ดังนั้นถ้าเราทำบริหารแบบนี้บ่อยๆจะช่วยได้เยอะนะครับ ต่อไป <laughs> ท่าเยอะมากเห็นไหม บิดทางด้านข้าง อ่ะ แล้วลองทำดูสัก3 วันถึง 5 วันนะ อาการปวดอาการตึงดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ทำบ่อยๆเช้ากับเย็นด้วยนะยิ่งทำเยอะก็ยิ่งดี นะครับแต่บางคนอาจจะต้องเอาเท่าที่ได้เนาะถ้าเผื่อมันอักเสบมากๆเปลี่ยนข้างนะครับ นั่นแล้วนะครับแบบนี้ ตึงนะครับ ยืดไอเนี้ยที่เป็นท่า ออกกำลังกายพวกนี้เป็นท่ายืดอย่างเดียวเลยนะจริงๆมันต้องมีท่าเพิ่มความแข็งแรงเนาะยกก้นอย่างนี้นะครับ100 ครั้งเนาะชันเข่ายกก้นนะ แบบนี้100 ครั้งนะครับแล้วก็เหยียดขายกก้น ทีละข้างนะครับข้างละ10สักเซต2เซตนะครับเปลี่ยนข้าง อย่างที่บอกข้างละ10 ครั้งเป็น1เซตอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะเดี๋ยวไว้วันหลังมาพาทำอยากทำอยู่
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.